โอ้เสียงมาเห่านี่อีกแล้วเหรอ อ๋อสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันกับเกม Tsugunohi ตอนที่2กันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนแรกก็สามารถรับชมจาก ช่องของผมได้เลยนะครับ โอเคเริ่มเลย โอ้ทั้งง่วงขนาดนี้ไปนอนเถอะ อ๋อไม่ง่วงหรออ๋อเออไปแล้ว โอ้ เริ่มมาก็เอาเลยเหรอ โอ้ my god โอ้ยกระจกโอ้ โอ้ย ไม่เอานา โอ้ย สยอง แล้วนี่ให้ทำอะไรเนี่ย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา โอ้ มีหญิงสาวชุดแดงในกระจกด้วย <laughs> ไม่แห่นะโอเค โอ้จะได้เล่นเป็นสาวมัธยมนะครับโอเค รีบกลับบ้านดีกว่า อุ๊ย อืม สะดุ้ง เอ๊ะ มีใครอยู่ เปล่า เอ๊ะหืม โอ้ผีสาวชุดแดง คิดไปเองหรือเปล่านะ ไม่น่าคิดไปเองอะเมื่อกี้โอ้โหสะดุ้งเลย ผมว่าเดินต่อเถอะเนาะ ว้าย โอ้ยบอกไม่มีก็โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ วันต่อมา โอเคเดินต่อครับ โอ้โหโผล่ตรงหน้าต่างเลย โอ้ย โอ้ยเกาะโอ้ย อุ้ย หูยาวกว่าเดิม <laughs> มีใครอยู่เหรอ กระจกไม่อยู่เอ โอ้ยอ๋อแล้วคราวนี้ไงเนี่ย อุ๊ย อะไรน่ะเด็กคนนั้น นี่เด็กเหรอ <laughs> กำลังมองมาทางนี้ รู้สึกไม่ดีเลย เออไม่รู้สึกไม่รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน <laughs> โอ้ย รีบไปดีกว่า โอ้ย โอ้ยื่นมือมาทำไม มันโตมา โอ้ยมีเลือดตรงกระจกด้วย เอ้ยหน้าต่าง เด็กคนเมื่อวานไม่อยู่เหรอ ดีจัง ยังไงก็ต้องเจอแหละแหม อุ๊ย ว้าว อะไรนะ มีใครอยู่เหรอ โอ้ย กลัวโอ้ย หืม ไหน ไหน อยู่ไหน ว้ายอยู่ตรงหน้าเลยเหรอโอ้ my god ไม่นะ อะไรของเธอน่ะ อุ้ย อย่าเข้ามา เออ เออ ว้าว ว้าว มันต่อมา ไม่มีใครในกระจก ที่นี่ที่ไหน อะไรเนี่ย ร่างกายมันขยับไม่ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เรียบร้อยครับติดอยู่ในโลกของกระจกแล้ว แล้วก็จบหรือยัง อ๋อยัง มันต่อมา ทำยังไงดี หรือว่าจะต้องอยู่ในนี้ตลอดไป มันต่อมา โอ้ยผีสาวชุดแดงโอ้ย อะไรน่ะเด็กคนนั้น โอ้ย Tsugunohi โอ้ยหลับตาแล้วดีกว่า <laughs> โอ้ย กำลังรออะไรอยู่ กระจกแตก โอ้ย โค้ดอัพชัดๆโอ้ ย อ๋อ เห็นฟันด้วยโอ้ โอ้ย ว้าว โอ้ย อัดใส่หูขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีกระจกแล้วล่ะครับ น่าจะจบแล้วล่ะ 2013 I am Cyan โอ้ยไม่จบอีกเหรอ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับกับ Tsugunohi ตอนที่2นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้นะครับ ขอบคุณครับ